จ้าพ่อพรมค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
จ้า พ่อจ๋าลาวพัฒนา
ครับผม
งวดที่แล้ว แปดหนึ่งออกหนึ่งแปดนะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ จัดจะเลย สามมันมีแต่สามหกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สามหกสามแปดบ่มีสามห้า คันว่ามีสามห้านี่โบยเขาบนล่างเลย
บ้านพี่ก็เทหาแปดคือกัน
เออแมนแมนแมนห้าแปด ห้าแปดไปออกตูทั้งหน้ามันเนาะ
ครับ
อืมแมน ห้าแปดนี่ค่ะท่านผู้ชมขาตัวเลขแนวทางออกตัวนี้ ห้าแปดหนึ่งแปดสามห้า พ่อพ่มให้ แปดห้าห้าแปด กับแปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปดออกทั้งบ้านเฮาแต่ว่าห้าแปดออกทั้งบ้านพ่อพ่ม โอ้ งวดก่อนกับเขางวดนี้กับเขาเนาะพ่อเนาะของพ่อเนาะ
ครับ
โอ้คักคักเอามันเลี่ยนงวดเลยพ่อ มันเลี่ยนงวดไปเลย เอาไปต่อ ต่อของมือ วันจันทร์เนาะพ่อเนาะเดี๋ยวมาเขียนแป๊บหนึ่ง วันจันทร์ที่สาม
ครับ
สามกข้อหกหกเป็นวันจันทร์ ลาวพัฒนาพ่อพรม เรียกอันรัฐบาลไทยงวดสิมายันแตกสามตัวอยู่ของพ่อพรมเป็นแบบนี้
ว่าแน่นะครับ
เออ มันมัน มี มีความเป็นไปได้สูงแล้วกินไอมันมาแล้ว ตามไม่จริงงวดนี้ก็ทั้งสามตัวเลยเพียงแต่ว่าจับบ่ถือก็ซื้อเนาะพ่อเนาะ
ครับผมว่ามันหาที่ว่าอยู่แล้วน้อยนั่นแหล้ว
โอ้ย
เก้าเก้ากับหาเนี่ยมันเด่นต่อกันตัวเนี่ย
เออ หกศูนย์เก้าเพิ่นว่า เพิ่นว่าหกศูนย์ห้าเนี่ยโอ้ยเสะเดือดไปเลยแล้ว
ได้หา ลงจิตที่แรกไก่หาศูนย์เก้าเนาะ
แมน
ที่สองไปเพิ่มอีกเป็นหก
อืมเป็นหก
เก้า
หกเก้าศูนย์หกศูนย์เก้า
อืม
เออเอาไม่ไม่พ่อ ว่ากันไหมเฮา เอาเล่าซะก่อน
ครับ
เล่าจับให้เล่นบ่พ่อจ๋า
แค่ไปเลยละ
โอเค
นี่สองหาสองเจ็ดสองเก้าสามเก้า
สองห้า สองห้าสองเจ็ดสองเก้าบ่พ่อ
ครับ
สองห้าสองเจ็ดสองเก้า
สามเก้า
สามเก้า
สามหกสามแปด
สามหก สามแปด
ห้าเก้าศูนย์เก้า
ห้าเก้าศูนย์เก้า
เจ็ดเก้าสองแปด
เจ็ดเก้าสองแปด
ศูนย์สามสามเจ็ด
ศูนย์สามสามเจ็ด
ตอนนั้นนะสิบสองชุด
สิบสองชุดเนาะพ่อเนาะ ชุดวินก็คือกันกับอันห้าน้อยมันบ่พ่อ
ครับคือกันนะวันเนี้ย
คือกันคือกัน เอาชุดวินมืออื่นนี่พ่อเรียกออกมืออื่นเนี่ย
เงินเอาอะไรเนาะ
จ้าจ้า ลาออกมืออื่น
วันจันทร์นี่มันมี เก้าห้าสองสามศูนย์
เก้าห้า สองสาม ศูนย์พ่อมีคนว่า ขอเรียกระวังพ่อพ่มเนี่ยตะกี้พ่อสิระวังสองตัวนะ
แต่ว่าสองโตมันก็มีสองโตท่อนแล้ว
นี่ตัวใดพ่อ
มันนี่ก็มีเข้ากับหาท่อนแล้ว
เก้ากับหาเนาะนี่ล่ะเขาเจ้าว่าขอเลขระวังพ่อพ่มเนี่ยสั่นตะกี้คือมีเลขระวังโอ้เดี๋ยวสิถามพ่อพ่มให้เด้อค่ะว่าสั่นเก้ากับหาเนาะระวังเนาะ
ครับวันจันทร์
อ่า วันจันทร์ระวังเก้ากับหาค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาผู้ใดที่ขอ เลขระวังพ่อพ่มกับมือเลยค่ะเก้ากับหาเด้อ พ่อเน้นตัวใดเนาะพ่อจ๋า
เน้นก็สิเน้น เข้าๆไปเนาะ
ค่ะ
เข้าๆก็จะมี สองห้าสองเก้าสามเก้า
สองห้าสองเก้าสามเก้าบ่พ่อ
ครับ
สามเก้า
ครับสามหกเนี่ยที่ชุดจักสิถือว่าถือเราเขาจะว่ามาโตกับพวกจัก
<laughs> เฮ้ เอาแต่อยากหัวเดี๋ยวพ่อ เอาพ่อจ๋าขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะ ค่ะ
ครับ
ตัวเลขแนวทางของผมนะคะวันจันทร์ที่สามลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อวันจันทร์ที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก พ่อผมให้เป็นชุดมาเลยสิบสองชุดมีสองห้าสองเจ็ดสองเก้าสามเก้า สามหกสามแปด ห้าเก้าศูนย์เก้า เจ็ดเก้าสองแปด ศูนย์สามสามเจ็ด พ่อผมเน้นให้มีสองห้าสองเก้าสามเก้าสามหก เน้นให้สี่ชุดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ชุดวินมีเก้ามีห้ามีสองมีสามมีศูนย์ เลขระวังคือเก้ากับห้าให้ระวังเก้ากับห้าเด้อค่ะ เอาผู้ใด ถามเลขระวังออกมาให้แล้วถามพ่อผมให้แล้วเนาะค่ะเนาะนี่คือเลขระวังคือเก้ากับห้า เอาพอมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ เอฟ ซี บ่ ผู้ใดที่โชคหมานเอ่อสิบแปด เพียงใดถามข่าวเพิ่นดู
ก็เป็น มันก็ อันมีผู้เสียมันก็เตะแล้วเนาะเอาเน้นไหนลังเทียมันก็บ่เขา ลังเทียมันก็เขาของทีละ ลางเที่ยก็เน้นเข้าลางเที่ยก็เน้นบ่เข้าผู้ซื้อก็สิซื้อบ่บ่ ว่าบ่เคยถือหลายก็ได้
จ้า
เลยว่าผมก็ว่ามันสิบ่มีผู้ซื้อบ่ล่ะส่วนหลายแนวหลายอาจารย์เนาะ
ค่ะแม่นอยู่
อันนึงอาจารย์ใดก็ว่าคักๆคือกันล่ะบ่ตกว่ามัน
แต่ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี พ่อเขาเจ้าก็ตามของพ่ออย่างเดียวเด้
ครับนั่นล่ะมันก็เป็นสั่นล่ะกันหลายหลายอาจารย์มันก็จะว่าได้ซื้ออาจารย์ใดหรอก
อืม จ้า
อาจารย์ใดก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์อยู่หั่นล่ะ
อืม
เข้ามาก็อาจารย์ก็เข้าแล้วอาจารย์ก็บ่เข้าก็เลยว่า มันมีผู้ซื้อบ่เนาะหนึ่งแปดแปดหนึ่งนี่ว่าซั่นดอกอะไรอาจารย์คนนี้ว่าซั่นดอก ก็มื้อนี้ก็มีจังซี่ก็พิจารณาเบิ่งหาตัวเน้นบ่เข้าก็อยู่ในนี่ล่ะจี้
นี่ชุดนี้ล่ะที่พ่อ
ครับ จนละบาทสองบาทไปดอกว่ามันหลายตัวเนาะ
เออ จ้า
ก็มีเท่านั้นเนาะมีหยังหลายดอก
ค่ะพ่อค่ะ เอาท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของพ่อพมก็ตามนี้ งวดที่แล้ว เอาผู้ที่เขามาทีหลังเอางวดที่แล้วให้มึงแนวสั่น งวดที่แล้วก็ให้แปดหนึ่งออกหนึ่งแปด ก็เลขก็มีแค่สิบสองชุดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปกลับ ก็ยี่สิบสี่
สามมันก็มีหลายอยู่บ่มีแต่สามหาเท่านั้นละ
เออแม่นมีแต่สามหาบ่มีแต่สามหาสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าดู สามหาบ่มีคันมีสามหามื้อนั้นโอ้ยบนล่างทันทีแล้ว
ครับ
แต่ว่าก็ยังมีแปดหา ทางบ้านพ่อพมได้แปดหาห้าแปดไป สรุปแล้วว่าถือทั้งสองฝั่งฝากเนาะพ่อเนาะ
ครับ
<laughs> ถือล่างนำกันเอาบ่เป็นหยังท่านผู้ชม ไปใหม่ตัวเลขเคยเข้าสูตรเคยเข้าจังได๋ก็ต้องเข้าแน่นอน ตามนี้เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยค่ะ ตัวเลขแนวทางตัวเน้นสองห้าสองเก้าสามเก้า สามหกเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวบ่เน้นก็มีสิทธิ์ออกเบิดในสิบสองตัวนี้สิเป็นตัวใดเท่านั้นละอันนี้คือตัว ตัวผู้พ่มเน้นให้ถ้ามันออกตัวเน้นให้ได้หลายก็ซุ่มบ่เน้นเนี่ยเด้อค่ะ ให้จบเจือจักหน่อย ตัวเลขระวังกับพิจารณามึง เพราะว่า เป็นเลขที่พ่อพุ่มเอามาให้ท่านผู้ชมฝากท่านผู้ชมเนาะเพราะว่ามีคนหนึ่งเพิ่นบอกว่าเจ๊นางถามเลขอันระวังนะพ่อพุ่มเนี่ยคือแต่สมัยตะกี้นะว่าซั่น ก็เลยถามพ่อพุ่มให้ละเด้อค่ะเด้อ เก้ากับห้าคือเลขระวัง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมา คลิปต่อไปนี่สิเป็นคลิปรัฐบาลไทยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จากก็คอยท่านผู้ชมติดตามต่อไปนะคะเพราะว่าตัวเลขแนวทางของพ่อ มีความเป็นไปได้สูงนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจตามพ่อไปตลอดเนาะค่ะเนาะ ก็ขอดีใจสำหรับผู้มีโชคสิบแปด กับมืออื่นมีเฮไปด้วยกันสองทุ่มครึ่งกับท่านผู้ชมค่ะ อ้าวขอบพระคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปรัฐบาลไทยของพ่อพุ่มค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะพ่อคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ